สวัสดี ข้าคือแม่งูทอง และนี่คือลูกสาวคนโตข้าสกิบิดอย ก็อย่างที่เห็นข้าเป็นมัมมี่และข้าชอบจับคนทำมัมมี่เป็นอย่างมาก พร้อมกับลูกสาวของข้าก็ชอบกินมัมมี่ด้วยเช่นกัน อ้าวสกิบิดอยลูกสาวแม่มาจับตันทำมัมมี่แล้ว ลูกจะได้ข้าวกินเย็นนี้เป็นมัมมี่ทอดมัมมี่ผัดมัมมี่โรยเกลือหรือว่ามัมมี่อะไรที่ลูกรู้จักได้นะ ได้เลยค่ะแม่น้องนี้หนูหิวมากมาเยี่ยมบ่มไม่มีมาทอดนะมัมมี่มาโรยเกลือมันนี่ทำงานทำยากเลยค่ะ ก่อนอื่นดูให้รู้เรื่องก่อนนะ โอ้ดีมากค่ะลูกสาวแม่ เป็นไงล่ะหนูโคตรเก่งเลยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวแม่เรียกน้องสาวไปช่วยนะลูกแต่แม่ขอตั้งสติควบคุมตัวก่อน โอ้ยแม่มันชนหนูอะแม่ไปทำอะไรเนี่ย เร็วๆหนูหิวแล้ว อ่ะอะอุอีอะอุอีออกมาช่วยพี่สาวหน่อยสิลูกมา แม่หนูกลัวมันมาชนหนูอีกอะไอพี่คนนั้นน่ะ หนูก็เดินเบี่ยงสิกีดขวางไงลูก แค่นี้เอง แค่นี้เองอะไรมาแม่บงแดงแม่มันแคบอะแม่เดินมาหน่อยได้ไหมอะ ค่ะค่ะแม่ขอโทษ เดี๋ยวแม่รู้สึกว่าได้สัญญาณอะไรบางอย่าง แม่มาช่วยตรงนี้หน่อยเฮ้อะไรเกิดอะไรขึ้นฝั่งนั้นอะแม่ไม่ควบคุมหนูเลยอะ พี่ฟอร์เวิร์ดเขาจะเกาเครื่องนี้ให้ได้เลยอะ โอ้ยลูกแม่ต้องคุมหลายตัวนี่ขนาดแม่คุมสองตัวหัวแม่จะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ยถ้าอยากกินมัมมี่ก็เงียบๆก่อนได้ไหม ไม่เป็นไรค่ะน้องไล่ไม่ได้หนูไล่ให้เองโอ๊ยบิงว่าว อาฮะโดนสักทีหน้าแตกชิเฮ้ยเฮ้ยใครตรงนั้นแอบมาช่วยอะไรน่ะไม่ใช่เวลาไหม คนเขาหิวอยู่ อย่ากดนะอย่ากดหุ่นนะแม่ช่วยที โอ้ยลูกแม่สาบไปสองรอบแล้วเนี่ย เอาแม่ทำไมพาหนูเดินมาไกลขนาดนี้อ่ะโอ้ยใจเย็นลูก แม่ต้องคุมหลายตัว แม่มันไม่มีตัวอะไรหรอกนะในลูกก็ให้เองสิลูกไม่ต้องมาบอกแม่ แม่จะไปตั้งกระทะหรอแม่ก็ตั้งไม่ได้เนี่ยแม่ไม่รู้เลยค่ะว่าลูกจะไล่ได้หรือเปล่า ลูกใครสอนให้ลูกไปตีตัวให้ลูกเป็นคำสาปอยู่ โอ้ยหนูไม่รู้อ่ะเฮ้ยว่าแต่ลูกเมื่อกี้ลูกชื่ออะไรนะ แม่สาบไปแม่ลืมนึกชื่อโอ้ยก่อน ข้างบน แม่สาบไม่ได้อ่ะแม่เรียกลูกมาไม่ได้ลูกทำอะไรอยู่ หนูขออีก5 วิค่ะแม่ โอ้ยลูกเร็วๆลูกคนนี้ชื่ออะไรดีอ่ะโอ้ยทุกคน ตั้งชื่อลูกโอ้ยแม่เรียกเร็วๆสิโอ้ยแม่เวียนหัวจะตายอยู่แล้ว ก่อน อะไรนะ โอ้ยแม่ต้องเอาแค่ก่อนโอ้ยไป โอ้ย แม่คุมหนูยังไงเนี่ย โอ๊ย แม่หนูโดนชนมา โอ้ยพี่เขาก็โดนชนหนูอยากอะอะไรมาก โอ้ย แม่อย่าหัวร้อนสิ แม่ไม่ได้หัวร้อนนะเนี่ย โอ้ยขังโอ้ยบุกข้างหน้าช่วยหน่อยอาวีอะไร มุกชื่ออะไรนะ ไม่หนูชื่อกะกีบีดอยอ๋อ โอ้ยแม่ลงมาทำไมเนี่ย แม่หนูได้อาหารมาจานหนึ่งแล้วได้เวลากินแล้วไหมคะ โอ้ยเราเก็บแพ้ก่อนลูกดูว่าเราจะเก็บไปกี่คนแล้วค่อยมากินทีเดียว ให้พี่พี่น้องๆเขากินด้วย อ้าวแล้วแม่จะคุมยังไงเนี่ย เออลูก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 อย่าตีลูกเป็นคำสาป แม่บอกช้าไปอะ ไม่เป็นไรแม่แต่หนูจัดการเองวันนี้พวกเราจะต้องอิ่มอย่างไว้สักสองตัวหนูก็อิ่มแล้ว